อะไรของเจ้าเนี่ย เขาจะมี
ข้าขอดูหน้าหน่อยละกันผู้หญิงคนเนี้ยขอดูหน้าสักหน่อยละกัน
เจ้าไม่ต้องมายุ่ง นี่มันของข้า จะทำแต่เออตัว
ข้าขอดูหน้าหน่อยละกันทำไมเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายขนาด
เจ้าไม่ต้องยุ่ง
โอ๊ยโอ๊ย
นี่มัน ของข้า เจ้าจะไปไหนก็ไป
ครับสวัสดีครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กลับสวัสดีนะครับลุงป้านาแล้วก็พี เอฟ ซี ที่เคารพรักเนี่ย ทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้พี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่พี เอฟ ซี นะก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพี่ๆ <coughs> ผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยังเมืองลับแลนะพี่ๆนะผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาเนี่ยอ๋อสองวันแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะแล้วก็เช้าวันนี้ผมรู้สึกว่ามันมืดๆยังไงก็ไม่รู้พี่ๆดูดิท้องฟ้าเหมือนว่ามันมืดๆยังไงก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ วันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่เจอพระอาทิตย์เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี เนาะ โอ <coughs> เค วันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยไปเที่ยวเมืองลับแลกันนะไม่รู้ว่าผมเนี่ย อ่าจะโชคดีไหมเหมือนวันนั้นไหมโอ้โหผมจะได้กอดแม่หญิงแก้วคำอยู่แล้วเชียวนะ พี เอฟ ซี นะก็ มืดมาซะก่อนนะครับพี่ พี เอฟ ซี วันนี้ผม หวังให้ ผมจะได้เจอกับเขานะ แล้วก็ผมจะได้ทำอย่างสิ่งที่ผมปรารถนานะครับ พี เอฟ ซี นะ โอเคก่อนที่เราจะไปก็ฝาก พี เอฟ ซี นะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมเนี่ยได้เดินมาใกล้จะถึงยังอ๋อหน้าเมืองแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะ โอ้ก็การเดินทางของผมครั้งนี้นี่ผมบอกเลยว่าท้องฟ้านี่พี่ๆเห็นไหมมันมืดตลอดเลยอ่ะพี่ๆพี่ๆลองสังเกตดูข้างๆรอบข้างผมตอนนี้เนี่ยคือแบบ บรรยากาศคือผามืดมากๆเลยนะครับพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะก็ สำหรับวันนี้นะพี่ๆมันทำให้ท้องฟ้า เราเนี่ยมืดมนเสียเหลือเกินนะครับพี่พี เอฟ ซี นะ <coughs> ผมคิดว่า มันฝนอาจจะตกก็เป็นได้นะครับพี่ๆนะ ในสิ่งในที่ผมคาด คะเนไว้นะผมคิดว่าฝนเนี่ย น่าจะมาหรือเปล่านะเพราะว่ามันมามืดมากๆเลยพี่ๆดูสิ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆครับตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนจะได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ใครวะ ผมว่าผมถอยก่อนดีกว่านะพี่ เฮ้ย ใคร เฮ้ยอย่าบ้านะ พี่ๆเหมือนจะเป็น ท่านสิทธิ์เลยนะบ้าผมไม่เจอท่านสิทธิ์มานานแล้วนะ ใช่ปะวะ เฮ้ยแล้วคนข้างๆนั่นใครวะ ดูเหมือนท่านสิทธิ์เลยอ่ะดูดิ มันท่านสิทธิ์เลย เฮ้ย ใช่ใช่ ท่านสิทธิ์
อะไรของเจ้าเจ้าเป็นใคร
เฮ้ยเหมือนแกจะอยู่ในอาการเมาอยู่เลยอะ ท่านสิทธิ์
แกเป็นใคร
คนข้างๆนั้นใครอะ
จะไม่ต้องยุ่ง
ข้าถามว่าคือใคร
จะไม่ต้องรู้หรอกอันเนี้ยคนเนี้ย ของข้า
ท่านทำแบบนี้กับดีมืดได้ยังไง ท่านสิทธิ์
จะไม่ต้องยุ่ง
จะไม่ข้ายุ่งได้ไงท่านสิทธิ์รู้ไหม ท่านทำแบบนี้กับดีมืดได้ยังไง นี่น่าจะเป็นเมียใหม่ท่านสิทธิ์ใช่ป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าไม่ต้องยุ่งเขาบอกแล้วไง
ใช่ไหมข้าถาม น่าจะใช่นะพี่ๆนะ ดูกันเต็มๆตาเลยนะ เมียใหม่ของท่านสิทธิ์นะ ถึงว่าท่านสิทธิ์เนี่ยหายไปนานเลยนะ อยู่กับเมียใหม่นี่เอง ใช่ไหมท่านสิทธิ์
ทำไมเราจะทำไม
หืม กินแอลกอฮอล์เลยอะ ท่านสิทธิ์กินเหล้าเหรอ หาท่านสิทธิ์
เจ้าไม่ต้องยุ่ง ข้ากินไม่กินไม่เกี่ยวกับเจ้า
เจอกันเต็มๆสองตาแล้วนะพี่ๆนะว่า ท่านสิทธิ์มีเมียใหม่นะ ทำกับดีมืดได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ยังเห็นข้าอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยท่านสิทธิ์ ยังมีลูกยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่เปล่าวะ ทำแบบนี้กับดีมืดได้ยังไงท่านสิทธิ์เดี๋ยวข้าจะเอา วิดีโอเนี้ยให้ดีมืดดู ถ้าเป็นอย่างนี้
เจ้ายุ่งอะไร
จะไม่ให้ข้ายุ่งได้ไงเล่า ท่านทำกับดีมืดขนาดนี้ ฮะ จะไม่ให้ข้ายุ่งได้ไง เดี๋ยวข้าจะเอาวิดีโอเนี้ยให้ดีมืดดูว่าเจ้าอ่ะ มีคนใหม่แล้วท่านสิทธิ์ ท่านไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลยอ่ะ
นี่มันเรื่องของข้าไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า เข้าใจเปล่า
มีความเป็นลูกผู้ชายเหรอเฮ้ย ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่เปล่า ทำอย่างนี้ก็ดิ้นมือได้ไง
ไม่
ฮะ ทำอย่างนี้ก็ดิ้นมือได้ไง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็รู้ไว้ด้วยนะ
แกยุ่งทำไมล่ะ เจ้าจะไปไหนก็ไป
รู้ไว้ด้วยนะว่าไอเนี่ยมันมีเมียอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปฟังมัน
มันมีเมียแล้ว
ข้ายังไม่มีใคร
โหพูดออกมาได้ไงข้ายังไม่มีใคร ท่านศิษย์ ผมให้เกียรตินะผมเรียกท่านว่าท่านศิษย์นะ อย่าให้เรียกว่าไอนะ โหแม่งพูดมาได้ยังไงข้ายังไม่มีใคร
เจ้าไม่ต้องไปฟัง
มันมีเมียแล้ว ฟังข้ามันมีเมียแล้ว
เจ้าไม่ต้องฟัง
ฟังข้าไว้นะว่าไอ้คนคนนี้มันมีเมียแล้ว ถ้าเจ้าไม่ฟังข้า เจ้าจะเสียใจเอาทีหลัง มันมีเมียแล้ว ข้าพูดกับ เจ้าได้แค่นี้แหละ ทำกันดิ้นมือได้ยังไงวะ เฮ้ย ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่เปล่า ทำกันดิ้นมือได้ยังไง ฮะ ยังมีความเป็นผู้ชายอยู่เปล่าเนี่ย ไหนขอดูหน้าดิยังมีความเป็นผู้ชายอยู่เปล่าฮะทำกันดิ้นมือได้ไง เมาแอเลยอะ
เจ้าไม่ต้องมายุ่ง
เมาแอเลยอะ กินแอลกอฮอล์ฟุ้งเลยอะ
เราน่าจะมากันผิดทางนะตรงเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องคิดจะหนีเลย คุยกันให้รู้เรื่อง ตรงนี้เลย
คุยเรื่องอะไรล่ะ
รู้ยังดีมีนี่แหละ เจ้ารู้ไหมว่าดิมือเนี่ยกลายเป็นปอบแล้วเนี่ย หาท่านสิทธิ์
ปอบอะไรของเจ้าข้าไม่รู้เรื่อง
ดูดิทำหน้าเมาสลอนได้เลยอะ ท่านสิทธิ์ รู้เปล่าว่าดิมือเนี่ยกลายเป็นปอบแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ
เขาไม่รู้อะไรหรอก
ไม่รู้อะไรดิ ไม่รู้ไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจดิมืออะไรเลยดิ ฮะ ไม่รักดิมือแล้วเหรอท่านสิทธิ์
อะไรของเจ้าเนี่ยเขาจะมี
ข้าขอดูหน้าหน่อยละกันผู้หญิงคนเนี้ยขอดูหน้าสักหน่อยละกัน
เจ้าไม่ต้องมายุ่ง นี่มันของข้า จะทำแต่เออตัว
ข้าขอดูหน้าหน่อยละกันทำไมเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายขนาด
เจ้าไม่ต้องยุ่ง
โอ๊ยโอ๊ย
นี่มันของข้า เจ้าจะไปไหนก็ไป
ข้าอยากรู้เฉยๆว่าทำไมไอ้ผู้หญิงคนนี้ถึง
อย่าให้ข้าใช้กำลัง
ถึงมันต้องซวยมาเจอเจ้าอ่ะ ท่านซิดทำไมมันต้องมาซวยเจอเจ้าด้วยข้าขอดูหน้าเลยแล้วกัน
จะไม่ต้องมายุ่ง
ข้าไม่ไหวแล้ว
อย่าให้ข้าทำ
ก็ลองดู
ข้าไม่อยากใช้รุนแรง
ก็ลองดูถ้าเจ้าอยากทำก็ทำให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย ข้าอยากจะดูหน้าเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้มันคือใคร
ข้าไม่อยากทำอะไรเจ้านะ เอา ไปเจ้าจะไปไหนก็ไป
คิดว่าคิด รู้ไว้ด้วยนะว่ามันมีเมียแล้วอ่ะ
เจ้าไม่ต้องไปฟังมัน
มันมีเมียแล้ว คนแบบเนี้ย ถ้าจะเอาไปทำผัวทำไมล่ะ มันมีเมียแล้ว ฟังข้าไว้ด้วย รู้ไว้ด้วยนะมันมีเมียแล้ว มันหลอกเจ้าอยู่ตอนเนี้ย ได้ยินเปล่า ฮะ
เจ้าไม่ต้องไปเชื่อมัน
คบคนบ้าอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้าเชื่อข้าดีกว่า
มันมีเมียอยู่แล้วมันหลอกเจ้า เจ้าฟังข้าไว้มันมีเมียแล้ว มันหลอกเจ้า ทำหน้ายิ้มสลั่นนี่โอ้โห ทั้งสิทธิ์มันโคตรโคตรโคตรเฮี้ย เฮี้ยปะไหลแบบโคตรเฮี้ยผมไม่เคยเจอใครเฮี้ยขนาดนี้มาก่อนอ่ะ ผมด่าขนาดนี้ยังหัวล้อยิ้มได้อยู่อ่ะ
เจ้าจะไปไหนก็ไปไป ข้าจะกลับบ้าน จะไม่ต้องมา
ขอดู ข้าขอดูหน้าหน่อย คือก็
เจ้าไปก่อนเลย ทางข้าเคลียร์เอง
ทัศน์
เฮ้ย
มาได้ไงมืด
มึงทำอะไรกันที่มึงไม่ดีวะ
เฮ้ย มืดใจเย็นมืด
ตุดา เข้ามาแล้ว
มืด
มึงทำอะไรกันที่มึงไม่ดี มึงจะมีหัวร้อยเหรอมึงจะเอาไหม
เอาดิ
ไอ้ซิด มึงจะเอาเปล่า
มันเมาหนักเลยอะเมาแอเลยอะมืด
ใช่มึงทำอะไรกันที่มึงได้ยังไงวะไม่เนี่ยไอ้ทัศน์
มืดเห็นแล้วใช่ปะ
ใครเห็นนานแล้วข้าไม่อยากเข้ามาเราจะได้ ไอ้ซิดเอ้ยเจ้าจะเอาไหม เจ้าจะเอาไหม
อ๋อเจ้า
มึงมาดิ
เจ้าไม่ต้องยุ่ง
เอ้ย
มึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะห้ามใช้พูดดิ มืด
มึงเมามึงเอากูไม่ไหวหรอก
แกกูใช้ความรุนแรง
มันน่าจะโกรธจัดนะ
มึงเจ้าแน่จริงเจ้ามา
มึงเข้ามา
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ดิมือคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก ต้นสิทธิ์ฮารู้ไว้ด้วย ทุกคนต่างเป็นห่วงดิ
เจ้าอยากใช้วุ้นอะ
ไอ้มืด
เฮ้ยมืด เอาเอาดิมืดเอาเอา ให้มันรู้ดำรู้ดำไปเลยเอาดิมืดเอา เอามืดเอาเอาให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย เป็นไงคนเมาเหล้าก็
เจ้าอยากเก่งแต่อาวุธเจ้าในจิตเจ้ามาดิ
น่าจะเมาเหล้าจัดนะ ปกติไม่เคยเจอท่านสิทธิ์เนี่ยเป็นอะไรขนาดนี้นะแกน่าจะเมาเหล้าจัดอะถึงเป็นได้ขนาดเนี้ย
ทำข้าเจ็บ
มันเมาเหล้า มืด ไอ้มืด
เป็นไรมึงมามึงก็แยกมาอยู่กับเจ้าได้ดิ
พาผู้หญิงกลับเมืองด้วยโหแม่งโคตรหยามดิเมื่อ ถ้าจะพาดิพาผู้หญิงคนนั้นกลับเมืองใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่ง
เจ้าใจไหมล่ะ
มืดมืดมืด
เจ้ามาดิ
มืดมืดมืดใจเย็น
เจ้าต้องตายวันนี้แหละท่านสิทธิ์ เอาไว้ เจ้าวิ่งข้าไม่ได้หรอกข้าลงอาคมไว้มาแล้วท่านสิทธิ์ฉันเจ้าไหม
เอาดิให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยมืด
บินมาบินมาท่านสิทธิ์ข้าไม่เป็นไรหรอก เจ้ามาวินเนี้ยชิวๆแหละเจ้าด้า
แกเมาจนไม่รู้จะอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยเมาจัดอะมืดดูกลิ่นดิกลิ่นโคตรเหม็นแอลกอฮอล์อะกลิ่นโคตรเหม็นเหล้าอะ
ใช่เจ้าด้า เหม็นอะไรรู้เหม็นชิบหายเลยเจ้าด้า
เจ้าไม่ต้องยุ่ง ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
เจ้าอยากโดนไหมล่ะ ถ้าถ้าถ้าสอนถ้าถ้าสอนให้นี้น่าจะโดนนานเลยแหละเจ้าด้า
บอกไปดิดิมือแกเป็นปอบอะ
ดีมือแกเป็นปอบแล้วมึงทำอะไรก็ดีมือแบบนี้ไอ้ท่านสิทธิ์
ข้าทำอะไร ข้าก็ยังของข้าเฉย
เจ้าอยากโดนไหมล่ะ ดีมือแกเป็นปอบแล้วพอเจ้านี่แหละ
เมาแอร์เลยอะ เมาแอร์เลยนะพี่พี เอฟ ซี นะ
อยากโดนอีกเปล่าท่านสิทธิ์
โอ้ย ไอ้มืดอย่าลงใช้กำลัง โอ้ยไม่เอาข้าใช้งานไม่ได้นะ โอ้ย เฮ้ยเจ้าอย่าเข้ มา
อืมวันนี้ให้ให้มืดมันสะสางไปเลยมืดแม่งก็ดูแลหัวใจที่มือมาเยอะแล้ว
เจ้าไหน
อืม เอาดิ มือก็ดูแลหัวใจที่มือมาเยอะแล้ว
โอ้เจ้าด้าทำได้ยังไงเนี่ยโอ้เจ้าด้า
เฮ้ย
ช่วยก็ด้วย
ฮ่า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  ฤทธิ์ของข้าแรงกว่าฤทธิ์ของเจ้า
เจ้าด้ามันทำได้ยังไงเนี่ยช่วย
เจ้าไม่รู้หรอก
เฮ้ย
ข้าด้วย
เจ้าไม่ต้องมาเสือก
โอ้ยมึงพูดอะไรวะ
พอเถอะทั้งสิ้น พอเขาบอกให้พอไง พอ
โอ้ย
เป็นไรวะมืด
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าด้า
นี่มันเรื่องของข้า เจ้าไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ลุกมืด
ข้าทำอะไรก็เรื่องของข้า
พูดอะไรไว้ไอ้สิ
ข้าไม่อยากทำอะไรพวกเจ้า ใจตัวเองใช่ไหม
เจ้าแน่จริงอย่าใช้อาคมดิ ไปไป ไงกูให้นายไอ้สิเด้ย
ข้าไม่ ข้าไม่อยากทำพวกเจ้า เจ้าจะไปไหนก็ไป มันต้องมายุ่งเรื่องของข้า
มันน่าจะเมาจัดเลยแหละท่านเจ้าละ
มืดเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรเราจะละโดนน้ำแทงนิดหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ แม่ง
ทำอะไรก็ดีมึงได้ยังไงเว้ยเนี่ยเจ้าละ
แม่งไม่น่าเชื่อเลยนะมันทำกับดิมืออย่างนี้ได้ยังไง เนื้อมือนะ
ใช่เจ้าละ
ไม่รู้เลยนะพี่ๆนะว่า ท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์เนี่ย แกคิดอะไรอยู่แล้วทำไมถึงทำกับดิมืออย่างนี้ได้ยังไง ก็รู้อยู่ว่าถ้าทำเนี่ยมันผิดตามที่ท่านมัจจุราชดำบอกไว้อะ
เมียใหม่มันใครก็ไม่รู้จะละ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันข้าจะดูหน้าท่านสิทธิ์ก็ผลักข้าออก
ชนดาไม่สู้ล่ะ
สู้ดิทำไมไม่สู้ล่ะ ขนาดท่านสิทธิ์เมาเนี่ย มือยังสู้ไม่ได้เลย
ข้าสู้ได้จะได้มันเอากระทามาจากไหนไม่รู้จะได้ พวกท่านซีดมันมีกระทาเยอะจะได้ ถ้าเขาไม่ใช้อ่ะข้าก็เอาไว้แหละจะได้
เอาละมืด เรายอมรับความจริงเถอะ ไม่เป็นไรแล้วตอนยังไงตอนนี้ ดิมือก็ได้อ่า ไง ท่านยิงเพชรก็ช่วยให้หายเลยนะ ก็ ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่า ท่านสิทธิ์เนี่ยที่แกทำแบบเนี้ย เดี๋ยว เราจะต้องเอาคลิปเนี้ยให้ดิมือดูแล้วก็ทำความเข้าใจกับดิมือแต่ว่าต้องค่อยๆคุยกับดิมือเดี๋ยวเราจะให้ให้เขาดู
ใช่
เดี๋ยวเราต้องอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเราก็ให้ดิมือดูเนาะเพราะว่า
ใช่จะได้
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเออ ไม่ไงไม่ใช่ไม่งั้นดิดิมึงจะได้รู้ความจริงแล้วก็จะได้ตัดใจได้จากท่านสิทธิ์พอเรื่องปอบเนี่ยหายแล้วท่านหญิงเพชรช่วยจนหายเลยนะ โอเค
นี่ฟ้ามืดทั้งเช้าเลยจะได้
ใช่ดิเนี่ยยังไม่ยังไม่ ยังไม่สว่างเลยมืดมากเลยยังไม่ใครไม่เจอพระอาทิตย์เลยอะ
ใช่
ในเมืองก็มืดเหมือนกันเหรอ
ใช่จะได้ข้าก็เลยออกมาดูอะไรเนี่ย
ใช่ที่บ้านข้าก็มืดเลยอะไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยอะ ดูดิมืดมากๆเลยนะพี่พี่ มืดไม่เป็นไรนะบาดเจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่ามืด
ไม่มีอะไรจะได้เนี่ย
ฮะ
ไม่มีหรอก
ไม่บาดเจ็บอะไรตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่
ไหนตรงไหนโดนน้ำแทงโอ้โหเริ่มหมดเลย
เนี่ยมือเนี่ยจะได้นิดเดียวแหละ
ฮะ แล้วหมดเลย เจ็บนะมือนะ มืด เองพอจะมี อะไรที่ มันเอาไว้คุ้มครองตัวบ้างไหมมืดข้าอยากจะได้บ้างอะที่เมืองลับแลที่ พวกตะกุงตะกุดอะมีบ้างไหมมืด
มีจะได้ อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ไม่กล้าข้าไม่ค่อยกล้าข้อใครหรอกจะได้
ข้าอยากได้พวกตะกรุดเอาไว้ป้องกันตัวหน่อย ขอจากท่านปู่ฤาษี ถ้าข้าเจอข้าจะขอไว้ป้องกันตัวสักหน่อย บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็จำเป็นยามจำเป็นเนี่ยเราก็ไม่มีใช้เนอะ
ดูสิข้าก็จะให้ข้าแหละแต่ข้าบอกว่าใส่เอวแล้วมันเก๊กก้าไงจะได้ข้าก็เลยไปคืน
อ๋อ
ดูสิอ่ะ
โอเคโอเค
เขาว่าข้าขอตัวก็แหละจะได้
ได้มืด
นี่ข้ายังไม่เช้าเลยจะได้
เดี๋ยวข้าจะไปหาแม่หญิงแก้วคำยังหน้าเมืองลับแลหน่อย
ข้าก็น่าจะต้องกลับไปแหละ ข้าไปเลยนะจะได้
ได้มืดเจอกันใหม่นะมืดนะเดี๋ยวข้าขอตัวไปหาแม่หญิงแก้วคำกันนะ
ได้จะได้ ได้
แม่หญิงแก้วคำอยู่นะเมืองบ่อไม่รู้นะ
น่าจะไม่อยู่จะได้อยู่ในเมืองลับแลอ่ะ
ให้เขาออกมาหาข้าหน่อยได้ไหมมืด
ได้จะได้เดี๋ยวข้าเรียกให้
ได้ได้ได้ขอบใจมากนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยว